สวัสดีครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องPuikaaE Channel นะครับวันนี้ปุ้ยจะมาพูดถึงเรื่อง ต้องมีหุ้นเท่าไหร่ถึงจะได้เงิน 20,000 ถึง 25,000 Bath ต่อเดือนนะครับหรือคิดเป็น 240,000 บาทถึง 300,000 บาทต่อปีนะครับเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับสำหรับหุ้นปตท.นะครับราคาณปัจจุบันนะครับอยู่ที่42 บาทต่อหุ้นนะครับ แล้วก็ปันผลอยู่ที่ 1.28 บาทต่อปีนะครับเมื่อเรานำไปคำนวณแล้วนะครับเราต้องมีหุ้นทั้งหมด 187,500 หุ้นถึง 234,375 หุ้นนะหรือคิดเป็นเงินที่เราต้องมีทั้งหมด 7,875,000 บาทถึง 9,843,750 บาทถ้วนเลยนะซึ่งเป็นเงินที่เยอะมากนะครับยิ่งถ้าเราเลือกหุ้นที่ให้ปันผลเยอะๆนะครับจำนวนเงินก็จะน้อยลงแล้วก็จำนวนหุ้นก็จะน้อยลงตามนะครับอีกบริษัทหนึ่งนะครับก็คือ TVO หรือบริษัทน้ำมันพืช ไทยจำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งราคาณปัจจุบันนะครับอยู่ที่34 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ซึ่งให้ปันผลอยู่ที่ 1.65 บาทต่อปีนะเมื่อเรานำมาคำนวณแล้วนะครับเราต้องมีหุ้นทั้งหมด 145,455 ถึง 181,819 หุ้นนะซึ่งนำมาคิดเป็นเงินนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 5,018,198 ถึง 6,272,756 บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่เยอะพอสมควรนะกว่าเราจะไปถึงเป้าหมายนะครับเราไปดูวิธีการคิดกันเลยนะครับว่าจะไปถึงเป้าหมายของเราได้อย่างไรบ้างนะผมจะยกตัวอย่างหุ้นตัวบริษัท TVO หรือว่าบริษัทน้ำมันพืชจำกัดมหาชนครับ ราคาอยู่ที่ 34.50 บาทใช่ไหมครับ ราคา TVO นะครับ TVO ราคา 34.50 บาทนะครับ ต่อหุ้น แล้วก็ ปันผลอยู่ที่ 1.65 บาทต่อปีนะครับ ปันผลนะครับ 1.65 ต่อปีนะครับเมื่อเรานำไปเทียบกับเป้าหมายของเรานะครับก็คือ 240,000 ถึง 300,000 บาทต่อปีนะครับเป้าหมายของเรานะครับ 240,000 ถึง 300,000 ต่อปีนะเมื่อได้ดังนั้นแล้วครับดังนั้นเราก็เอา 240,000 บาทนะครับ หารด้วย 1.65 นะครับ ก็จะได้จำนวนหุ้นที่เราต้องมีออกมานะครับ 140,000 นะครับ 5,455 หุ้นนั่นเองนะครับ เราก็จะได้ปันผลเท่ากับ 240,000 บาทต่อปีนะครับ หรือ จะได้เงินปันผลอยู่ที่ 20,000 บาทต่อเดือนนะครับ อันนี้คือที่เราต้องมีทั้งหมดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเรายิ่งหาหุ้นปันผลได้ปันผลเยอะขึ้น เราก็จะใช้เงินลงทุนที่น้อยลงนั่นเองนะครับ และนี่คือจำนวนหุ้นที่เราต้องมีนะครับ จากตัวหุ้น TVO นะครับ เมื่อเราได้ จำนวนหุ้นมาแล้วนะครับ เราก็ มาคำนวณว่า เราต้องเก็บกี่ปีนะครับ ถึงจะได้ หุ้นจำนวน 187,500 หุ้นนะครับ เราก็เอาเงินทุนเรามาก่อนเลยนะครับ ลงทุน 5,000 บาทต่อเดือนนะครับ ต่อเดือนนะครับ หารด้วย ราคาหุ้นนะครับ อยู่ที่ 34.50 บาท สตางค์ต่อหุ้นครับ เราก็เมื่อเรานำมาคิดแล้วนะครับ ก็จะได้ 5,000 นะหารด้วย 34.5 นะ ก็จะได้เดือนละ 144 หรือว่า 145 หุ้นนั่นเองนะครับ ประมาณ 145 หุ้น ก็จะได้ 145 หุ้นต่อเดือนนะครับ หรือเท่ากับ 145 คูณ 12 นะครับ ก็จะได้ 1,740 หุ้นต่อปีนะครับ 1,740 หุ้น ต่อ ปีนะครับ ถ้าเราออมหุ้นตัว TVO เดือนละ 5,000 นะครับ ก็จะได้ 1,740 หุ้นต่อปีนะครับ เป้าหมายของเราคือ 187,500 หุ้นนะครับ เราก็เอา 187,500 หุ้นนะครับ หารด้วย 1,740 หุ้นนะครับ 40 หุ้นนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 107 หรือว่า 108 ปีนะครับ 108 ปีนะครับ อันนี้เราคงอยู่ไม่ถึงนะครับ เมื่อเราคำนวณได้ดังนี้แล้วเราอยู่ไม่ถึงแน่ๆเราก็เพิ่มจำนวนเงินเข้าไปนะครับ อาจจะเป็น 15,000 บาท หรือว่า 20,000 บาท ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะย่อปีลงนะครับ เมื่อเราเพิ่มเป็น 10,000 นะครับ เพิ่มเป็น 10,000 ก็จะเหลืออยู่ที่ 54 ปีนะครับ เมื่อเราเพิ่มเป็น 20,000 ก็จะเหลือแค่ 27 ปีนะครับ ประมาณ 27 ปีนะครับ อันนี้ก็เป็นการคำนวณคร่าวๆนะครับ เมื่อเราตั้งเป้าหมายแล้วก็เดินไปสู่เป้าหมายครับ หวังว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จกันทุกคนนะครับสำหรับPuikaaE Channel ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ